สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุลมกันต่อเลยนะคะ ธาตุลมก็คือชาวราศีมิถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะ มาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับพลังงานของคุณก็ได้นะ ถ้าเกิดไม่ตรงนะคะ ก็อยากให้รับเอาพลังงานนะคะ บวกบวกไป หรือว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปเล่นในเสี่ยงเซียมซีนะคะ ชาวราศีก็ได้นะคะ ลัคนาราศีต่างๆ ที่หงทำเป็น playlist ไว้ให้เข้าไปเล่นนะคะ เหมือนเสี่ยงเซียมซีดูนะ ถ้าพลังงานช่วงนี้ไม่ตรงนะ มันเป็นการดูแบบรวม เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่มีเวลามาจำกัดเป็นแบบ timeless นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราไปเล่นเสี่ยงเซียมซีได้ ถ้าเกิดพลังงานตรงนี้ยังไม่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกของห้องของช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการสนับสนุนนะ ถ้าไม่ได้เพื่อนๆของหงทุกคนนะคะ มาสนับสนุนนะ ก็ไม่ได้มานั่งตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณทุกๆคนทุกกำลังใจนะคะ ในคอมเมนต์ด้วยนะ ค่ะ เราก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปดูซิว่าชาวราศีธาตุลมความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะ ชาวธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมนะคะ ขอดูความรักของชาวมิถุนตุลกุมในเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ จะมีไพ่นะคะ Three of Wands นะคะ 3 คทา Two of Wands 2 คทานะคะ The High Priestess King of Wands The Devil นะคะ โอ้ Ten of Pentacles The Chariot The Lovers นะคะ 10 คทานะคะ แล้วก็ 8 เหรียญนะคะ 8 เหรียญ 10 คทานะ มาดูกันนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะ หงมองว่าตัวคุณนะคะ อาจจะกำลังตกอยู่ในความรักหรือเปล่า นะตกหลุมรักกับคนที่อาจจะทำงานด้วยกันไหมคะนะคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นเจ้านายคุณไหมอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำมากกว่าหรือว่าเป็นคนที่เป็นนักวางแผนนะคะเก่งในเรื่องของการงานแล้วรักความก้าวหน้านะ เขาเรียกว่าอะไรอะขยันทำงานนะคะคุณเองเนี่ยอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเป็นพวก organizer ก็ได้นะเป็นคนที่ต้องติดต่อนะคะประสานงานนะคะระหว่าง2บริษัทอาจจะเป็นเอเจนต์นะคะหรือเป็นตัวแทนนะคะที่ต้องเจรจานะเก่งในการพูดนะคะอาจจะได้ทำงานด้วยกันแล้วก็เหมือนกับมีความสัมพันธ์กันนะ คือคุณสองคนเนี่ยเข้ากันได้นะคะเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการพูดคุยความคิดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคลิกกันมากๆเลยนะคะจนตัวคุณคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเนี่ยมองหามานานแล้วนะคะอยากจะมีครอบครัวอยากจะสร้างครอบครัวกับคนแบบนี้หรือว่าคนคนนี้นะคะ แต่ว่าหงมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่คนละภาคคนละจังหวัดกับคุณหรือไกลกว่านั้นก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้หมดนะเขาอาจจะต้องเดินทางไปไปมาๆนะคะในการติดต่อประสานงานกับคุณ ความสัมพันธ์มันก็เลยอาจจะได้ใกล้ชิดกันทำงานร่วมกันแล้วมัน ค่อนข้าง smooth นะคะทำให้คุณเนี่ยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นมันเหมือนมันมีความพัฒนาในด้านของความสัมพันธ์ไปทีละนิดนะคะมีการพัฒนาหรือว่าความสัมพันธ์มันมีการใกล้ชิดกันมากขึ้นมากขึ้นทำให้คุณรู้สึก มีความรักเกิดขึ้นนะบางครั้งนะคะสำหรับบางคนอาจจะเผลอตัวเผลอใจหรือว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปแล้วด้วยนะแต่ละคนก็อาจจะอยู่ในแต่ละ stage นะคะบางคนอาจจะกำลังรู้สึกดีๆบางคนอาจจะกำลัง มีความสัมพันธ์กันแล้วหรือว่าบางคนก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับกำลัง in love กันหนักมากนะคะคนกองนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาชัดมากนะคะ คุณเองอาจจะมี sense หรือว่าคุณเองเป็นคนมีเสน่ห์นะมันมีไพ่ The High Priestess The Lovers แล้วก็ The Devil ถ้าฝ่ายคุณไม่ได้มีคนของคุณอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังว่าอาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเนี่ยมีใครบางคนมันไม่ใช่ความรักแค่คนสองคนนะคะ มันอาจจะมีใครนอกจากนั้นคุณจะต้อง มองดูให้ดีนะ คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วเขาคือเหมือนกับว่าคุณอยู่ใกล้เขาเนี่ยคุณจะใจอ่อนนะคะคุณจะใจอ่อนเขาจะมีวิธีอ่ะเขาจะมีวิธีพูดหรือว่าเขาจะมีวิธี เขาเรียกว่าล่อหลอกหรือว่าคือทำยังไงก็ได้ให้คุณคล้อยตามเขานะคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะในรูปอาจจะเป็นเอาอะไรมาล่อนะคะเอาอะไรมาทำให้คุณแบบ เชื่อใจเขานะคะแล้วก็ทำให้คุณใจอ่อนไปนะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ความสุขจากการที่ได้มีความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะเวลาสุขจะสุขมากเลยสุขถึงขั้นสุดนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่เดวิลแล้วคุณก็มี10คทาในนี้นะคะเวลาทุกข์ก็จะทุกข์แบบหนักมากนะคะ10คทานะเหมือนแบกอะไรขึ้นภูเขาเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่คุณนะเวลาความสุขคุณก็อยู่แบบมีความสุขมากๆเวลาความทุกข์คุณก็จะทุกข์หนักมากนะไพ่10เหรียญนะคะ10คทานะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงของวันที่คุณ วันที่ดีสำหรับคุณนะคะชาวธาตุลมในเดือนกรกฎาคมนี้นะจะเป็นวันที่คุณสามารถไปพูดคุยในเรื่องธุรกิจวันที่ตกลงกันหรือวันที่เสี่ยงโชคหรือวันที่ไปทวงเงินหรือวันที่ ต้องการทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะขอให้เป็นประมาณวันที่ มันจะเป็นใบที่1 2 3ใบที่6เป็นประมาณวันที่16 17 18นะคะจะดีมากนะ16 17 18เนี่ยมันจะตกที่10เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นทำธุรกิจธุรกรรมการเงินหรือเลือกที่จะ ให้เขาคืนเงินคืนหนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปประมาณวันที่16 17 18นะคะส่วนในเรื่องของวันที่คุณต้องระวังในการที่จะถูกหลอกหรือ วันที่คุณจะต้องมีอิทธิพลของเดวิลนะคะมันจะเป็น ช่วงวันเดี๋ยวนะคะ ประมาณวันที่1 2 4 5นะคะ ประมาณวันที่13 14 15นะคะ13 14 15เนี่ยต้องระวังนะคน เวลาที่เขาจะพูดจะอะไรโน้มน้าวอะไรคุณต้องฟังให้ดีมีสติดีๆนะคะประมาณนี้อย่าไปทำอะไรวันนี้นะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอาจจะถูกหลอกได้นะคะเพราะมันตกที่ไพ่เดวิลแล้วก็ประมาณไปปลายเดือนนะคะประมาณ19 20 21นะคุณเองนะวันที่19 20 21อาจจะมีการเดินทางกับคนรักนะคะหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะอาจจะมีการไปเที่ยวกันหรือได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันหรือว่าเดินทางมาเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ดูให้ดีๆนะคะนะภายในวันที่หงบอกมานะคะมันเป็นวันที่ไพ่ในตำแหน่งนั้นๆมันขึ้นมานะสำหรับคนที่ถามถึงคนรักเก่านะคะเดี๋ยวหงจะดูว่ามันมีพลังงานของคนรักเก่าไหมนะ ถ้าถามถึงคนรักเก่าก็มีแนวโน้มที่เขาจะกลับมานะคะถ้าคุณไม่ได้สนใจคนรักใหม่คนนี้นะคุณยังเฝ้ารอคนเก่าอยู่นะคะ Two of Wands Three of Wands เนี่ยคุณเฝ้ารอคนที่อยู่ทางไกลนะคะเร็วๆนี้จะมีการเดินทางมาประมาณวันที่เหมือนที่หงบอกนะคะประมาณวันที่อะไรอะ 17 18 19 นะ อาจจะได้เจอกันนะคะเนี่ยอาจจะได้เจอกันได้กลับมาคืนดีกันได้ มันมีไพ่ Lover มีไพ่ Chariot นะคะ คนที่คุณรออยู่คนรักเก่ามีแนวโน้มจะกลับเข้ามาเหมือนกันนะสำหรับคนที่กำลังคบคนใหม่อยู่นะคะ ที่กำลัง in love กันตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ คุณอาจจะไม่ได้คบกันแค่2คนนะคะ ถ้าฝ่ายของคุณไม่ได้มีใคร เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีนะ ทีนี้ไปดูซิว่านะคะ ชาวธาตุลมนะ ถ้าคบกันต่อไปนะคะสำหรับความรักที่คุณคบกันต่อไปกับคนที่พูดถึงคนนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไพ่ค่อนข้างชัดน่ะ อาจจะเขามีคนอื่นนะคะ ถ้าคุณไม่มีคนของคุณอยู่แล้วก็อาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่คบกันแค่2คนน่ะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยจริงใจด้วยนะ มันมีไพ่ Devil นะคะ มี Knight of Swords นะคะ มีไพ่ King of Cups Ace of Pentacles นะคะ มีไพ่เด็กขึ้นมานะ Queen of Cups นะคะ เพราะฉะนั้นระวังนิดนึงนะ Ten of Swords นะคะ ความรักเนี่ยมันต้องระวังนะคะ คุณเอง คนคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาแบบ King of Cup แบบ King of Cup มาดีๆนะ มันมาพร้อมกับ Knight ถือดาบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้ามาในลักษณะที่ว่าเร่งเร้าคุณหรือว่าพยายามพูดจาโน้มน้าวคุณให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ แล้วคุณเองอาจจะต้องระมัดระวัง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย หรือคุณเป็นผู้หญิงก็ตามเนี่ยนะคะ คุณจะต้องระวังนะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการตั้งท้องหรือว่าการหรือว่ามีเด็กด้วยนะคะ มีการกำเนิด มีการตั้งครรภ์ มีการเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็ถ้ามีเนี่ยนะคะถามบอกได้เลยว่าคนคนนี้เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยมันมีไพ่จบ คุณเองอาจจะต้องไปผ่าตัดหรือว่าอาจจะต้องเจ็บตัวนะมันเป็นไพ่10ดาบนะคะ แล้วเขาก็อาจจะหายไปเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่า King of Cups มันขึ้นมากับ Knight ถือดาบอะหงไม่สนับสนุนนะคะ ต้องระมัดระวังแล้วดูสิไพ่เด็กขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Queen of Cups นะคะ ก็นะสำหรับชาวราศีนะคะธาตุลมนะมิถุนตุลกุมนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะในการคบนะคะ แล้วก็ระวังตัวเองด้วย ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ในความรักนะ ทีนี้ดูซิว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรนะคะ กับชาวราศีธาตุลมนะไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรนะคะ กับชาวราศีธาตุลม มันจะมีไพ่นะคะ Simply Love นะคะ มันก็แค่ความรักไหม Embrace นะคะ แล้วก็ Refusing to see เห็นไหมคะ ต้องระวังเลยนะคะ ไพ่ Oracle มาบอกว่าคุณอย่าหลับหูหลับตานะคะ อยากให้ลืมตามองด้วยนะว่ามันเป็นความรักที่แท้จริงหรือเปล่านะคะ เนี่ยไพ่เด็กขึ้นอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้อาจจะไม่ได้มาคนเดียวหรือเปล่า เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเปิดตามองนะ คุณก้มหน้าก้มตาคุณไม่มองเลยนะคะ ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณครั้งนี้มันมีความสุขมากๆเลยนะ คุณอยากมีครอบครัวอยากมีความสุขแบบนี้ ผมบอกแล้วว่าความสุขในเด็กนี้นะคะ เดวิลมาพร้อม 10 เหรียญ 10 คทาเนี่ย คือสุขก็สุขเต็มที่ เวลาทุกข์คุณจะทุกข์หนักนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลืมตาดู หรือว่ามองหรือมีสติในการคบนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่พลังงานไม่ได้ตรงกับตรงนี้ก็ต้องขออโหสิด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ รับแต่พลังงานที่ดีๆไปหรือว่าไปเล่นนะคะ ที่หงทำไว้ให้เป็นการเสี่ยงเซียมซีชาวราศีต่างๆนะคะ ก็สำหรับคนที่พลังงานตรงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ต้องมองนะ ต้องมีสติด้วยนะคะ ก็ไปดูกันซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างสำหรับคนที่เข้ามามีอิทธิพลหรือว่าเข้ามาสัมพันธ์กับคุณนะคะ เลือกมานะคะ 3 ราศี มีราศีสิงห์นะคะ ราศีกรกฎนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ อย่าไปไว้ใจนะคะ เห็นไหมมีเดอะมูนอะนะคะ ต้องระมัดระวังเลยนะ เนี่ย อย่าไว้ใจคนง่ายๆนะคะ เนี่ย ไพ่ The Chariot ขึ้นมากับ The Moon นะ เขาอาจจะเห็นไหมคะ มีความสัมพันธ์สองทางก็ได้นะ มันมีไพ่ The Moon เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เข้ามามีความสัมพันธ์อาจจะมีชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วเราก็มาเช็คพลังงานกันอีกนะคะ เดี๋ยวหงจะทำเป็นหัวข้อแล้วก็เช็คพลังงานตามราศีได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ